ลูกทีมทำงานเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดระยะเวลาที่ผมเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจเครือข่าย ผมพอจะสรุปได้ว่า สมาชิกที่ท่านแนะนำและสมัครเข้าสู่ธุรกิจนี้จะมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลงมือทำธุรกิจ หากท่านโชคร้ายตัวเลขของท่านอาจต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำไป ผมไม่สามารถสรุปได้ว่าทำไมบุคคลที่สมัครเข้าสู่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการแนะนำให้สมาชิกทำงานร่วมกับคนอื่น เพื่อทุกคนจะได้ทำงานกันคนละเล็กคนละน้อยเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่มหาศาล จะไม่ยอมทำงานแม้เพียงเล็กน้อย แต่ผมพอจะนึกถึงสาเหตุได้หลายประการ การไม่ลงมือทำงานของสมาชิกมีส่วนประกอบมากมาย เช่น ปัญหาส่วนตัวและปัญหาครอบครัว การไม่มีเงิน ไม่มีเวลา ไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่มีความรู้ ความผิดหวัง ความท้อถอย และโรคระบาดคือการกระโดดจากบริษัทหนึ่งไปยังอีกบริษัทหนึ่งด้วยความคิดว่าหญ้าอีกฟากหนึ่งของรั้วมักดูเขียวกว่าเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเพราะสาเหตุใด ตัวเลขทางสถิติของผมคือมีคนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลงมือทำงาน เราคงเคยได้ยินคำพูดว่าในองค์กรทั่วๆไปคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำงานประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณงานทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจะกังวลทำไมหากลูกทีมเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมือทำงาน ความจริงแล้วตัวเลขดังกล่าวเป็นการแสดงศักยภาพของระบบเครือข่าย นักธุรกิจเครือข่ายหลายคนกลายเป็นเศรษฐีโดยมีสถิติเดียวกัน องค์กรใหญ่ที่ประสบความสำเร็จได้ถูกสร้างขึ้นจากคน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้เกิดขึ้นในเครือข่ายของเขา การที่ได้รู้สถิตินี้ทำให้นักธุรกิจเครือข่ายมีกำลังและแรงอันมโหฬารในการดำเนินธุรกิจ และสมาชิกที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ สมาชิกอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเครือข่ายของท่านสามารถที่จะเป็นผู้บริโภคที่ดีอย่างยั่งยืน ผมเพียงแต่หวังว่าเขาเหล่านั้นสมัครสมาชิก เพราะเขามีความพึงพอใจและความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ บริษัทเครือข่ายที่มั่นคงจำเป็นต้องมีสินค้าที่มีคุณภาพเด่นชัด ในราคาที่เหมาะสม จะทำให้ผู้บริโภคทั่วไปกลับมาซื้อสินค้าซ้ำแล้วซ้ำอีก หากสมาชิกในเครือข่ายของท่านสมัครสมาชิกเพราะต้องการรายได้ เมื่อเขาไม่สามารถทำรายได้เขาก็ไม่ซื้อสินค้า ฉะนั้นการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยตนเองและความเชื่อมั่นในตัวสินค้าจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด หากท่านต้องการเครือข่ายที่มีทั้งผู้ดำเนินธุรกิจและผู้บริโภค การควานหาบุคคลจำพวก สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นส่วนหนึ่งในขั้นตอนการทำงาน การแนะนำคนเข้าสู่เครือข่ายเป็นเส้นเลือดธุรกิจของท่าน การรับสมัครสมาชิกใหม่เปิดโอกาสให้ท่านได้พบกับบุคคลจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ บุคคลประเภทนี้ไม่มีเครื่องแบบหรือเหรียญตราอะไรติดหน้าอกเพื่อที่จะทำให้เราทราบว่าเขาคือบุคคลจำพวก สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านอาจจะไม่เคยคิดว่าเขาจะเป็นธุรกิจนี้ด้วยซ้ำไป ขณะเดียวกันท่านอาจจะรับสมัครบุคคลที่เคยเป็นจำพวก สิบเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทอื่น แต่กลายเป็นเพียงผู้บริโภคในเครือข่ายของท่าน ฉะนั้นวิธีการก็คือทยอยรับสมาชิกใหม่ตลอดอายุงาน เพื่อโอกาสในการได้พบกับบุคคลจำพวก สิบเปอร์เซ็นต์ หากท่านไม่สามารถควานหาบุคคลประเภทนี้ได้ ท่านกำลังก่อสร้างธุรกิจแต่เพียงลำพัง สิ่งที่น่าสนใจคือตัวท่านเองอาจไม่ใช่ผู้ที่รับสมัครบุคคล สิบเปอร์เซ็นต์ หลายๆโอกาสบุคคล สิบเปอร์เซ็นต์ อาจได้รับการแนะนำจากลูกทีมของท่านที่ทำงานเพียงชั่วครั้งชั่วคราว เกิดความท้อแท้และเลิกดำเนินธุรกิจ แต่ทิ้งบุคคลประเภท สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไว้ให้ท่านได้ทำงานด้วยต่อไป มีคำพูดในธุรกิจนี้ว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าท่านรู้จักใคร แต่ขึ้นอยู่กับบุคคลที่ผู้อื่นรู้จักที่สร้างธุรกิจเครือข่ายของท่าน ลักษณะของบุคคลประเภท สิบเปอร์เซ็นต์ บุคคลประเภทนี้มีแรงบันดาลใจในการทำงาน มีความมุ่งมั่นอดทนสูง มีความต้องการอย่างแรงกล้า ถามคำถามมาก และมีจรรยาบรรณในการทำงานสูง ส่วนใหญ่จะสามารถดำเนินงานตามระบบที่ได้กำหนดไว้ และผมได้พบว่าบุคคลกลุ่มนี้ต้องการการสื่อสาร ต้องการข้อมูลล่าสุดของบริษัทตลอดเวลา การจะทำให้บุคคลประเภท สิบเปอร์เซ็นต์ ทำงาน โปรดสังเกตว่าผมไม่ได้ระบุว่าบุคคลกลุ่มนี้จะสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ด้วยตัวเอง ฉะนั้นการแนะนำแนวทางอย่างเป็นระบบโดยเริ่มตั้งแต่วันแรกจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง การดำเนินการให้เขามีความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของทีมงานเป็นวิธีที่ได้ผลที่สุด ยังมีคนอีกกลุ่มคือพวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหายากยิ่งกว่าเข็มหมุดในกองฟาง แต่มีอยู่ในทุกๆสังคม พวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้จะมีความสามารถในการก่อสร้างธุรกิจของตนเอง มีคุณสมบัติเพิ่มเติมจากพวก สิบเปอร์เซ็นต์ คือความสามารถในการกำหนดเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว พวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้จะศึกษารายละเอียดของผลิตภัณฑ์และบริษัทหลายๆบริษัทก่อนตัดสินใจสมัคร สมาชิก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ความเป็นผู้นำตามธรรมชาติ รู้วิธีแนะนำ และสร้างพลังใจแก่สมาชิกในเครือข่าย และมีวิธีการก่อสร้างเครือข่ายของตนเอง มีความมุ่งมั่นสูง เมื่อประสบกับปัญหาและอุปสรรคเขาจะรวบรวมสมาชิกและคิดหาวิธีการอื่น พวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้มองโลกในแง่ดี ชอบที่จะอยู่กับผู้คน มีพละพลังเพิ่มขึ้น โดยการช่วยเหลือทีมงานเพื่อพัฒนาการดำเนินธุรกิจของตนเอง พวกนี้จะพิถีพิถันในการคัดเลือกตัวบุคคลที่จะแนะนำเข้าสู่ธุรกิจ เขาจะเลือกคนที่เขาสามารถสื่อสารได้ด้วยดี และเลือกบุคคลที่จะสามารถสนับสนุนเขาได้ พวก สิบเปอร์เซ็นต์ อาจพัฒนาตนเองมาเป็นพวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่สำหรับพวกเรานักธุรกิจเครือข่าย เราฝัน เราควานหาพวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ทุกลมหายใจ ขณะที่เรากำลังควานหา เราควรพัฒนาตนเองและพัฒนาลูกทีมให้เป็นพวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ การก่อสร้างองค์กรในการดำเนินธุรกิจเพื่อรายได้ที่มั่นคงนั้นเป็นขั้นตอนการทำงาน ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการกระจายสินค้าตามธรรมชาติของมันเป็นธุรกิจระยะยาว ธุรกิจที่ยั่งยืนใช้เวลาในการสร้างตัว เรากำลังก่อสร้างธุรกิจไม่ใช่การหารายได้เสริมเป็นครั้งคราว ผมเคยเห็นแม่ทีมที่สามารถทำรายได้ได้มากมายภายในระยะเวลาอันสั้น เครือข่ายและสมาชิกขยายตัวอย่างมโหฬาร รายได้และสมาชิกเหล่านั้นสลายตัวไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน เมื่อเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น แม่ทีมผู้นั้นก็จะย้ายบริษัท และพยายามทำให้เหตุการณ์เดิมเกิดขึ้นเป็นรอบที่สอง และในหลายๆกรณีก็สามารถทำได้ แต่สิ่งที่ผมห่วงคือเรื่องของรายได้และธุรกิจระยะยาว ธุรกิจเครือข่ายถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่ออำนวยให้สมาชิกสามารถสร้างธุรกิจของตนเองให้ใหญ่โตและมั่นคงพอที่จะปลดเกษียณตัวเอง แต่ยังคงมีรายรับที่มั่นคงไปอีกนาน ทุกคนฝันที่จะเกษียณตัวเองให้เร็วที่สุด ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีอายุถึง หกสิบ ปี แต่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อท่านอายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี หรือ สี่สิบห้า ปีก็ได้ ศึกษาธุรกิจให้ดีครับ ผมพบว่าสมาชิกเครือข่ายหลายๆคนมีความเข้าใจผิด คิดว่าธุรกิจนี้คือการเสี่ยงโชค คือวิธีการรวยข้ามคืนโดยตนเองไม่ต้องทำงาน อยู่เฉยๆแล้วจะได้เงิน ท่านกำลังซื้อลอตเตอรี่หรือกำลังลงแรงลงใจก่อตั้งธุรกิจของตัวท่านเอง ธุรกิจที่จะสามารถหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวเพื่อความมั่นคงทางการเงินระยะยาว